ไปโรงเรียนบ้าง โอ้ไหนเปิดให้ดูหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ปิดเลย โอ้ ได้ขนมพิซซ่าไปหนึ่งแผ่น ได้ขนมสองห่อ ได้น้ำ นมกี่กล่องนะ
น้ำ
ไปเอา ว้าว เอาแอปเปิลไปด้วยวันนี้น่ะ โอ้อาเก็บใส่กระเป๋าเราเลย ใส่กระเป๋าเราได้ไหมนะ กระเป๋าครับ
แมทธิวก็เอาแอปเปิ้ล
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปใส่ไปเลยครับ
แล้วฉันมีแมทธิว
แมท
เอาแอปเปิ้ลมา
เหรอแมทธิวก็เอาแอปเปิลมาเหรออ่ะเอากระปุกนี้ใส่ก่อน อ่ะเอาใส่ลงไปครับ
Can you open for me?
ทำไมปิดไม่ได้ ทีนี้เก็บใส่กระเป๋าตัวเองครับ เนี่ย ขนม
No. It's
นม ไป ไป เก็บใส่ อุ้ย ออกมาอีกแล้ว เก็บใส่ครับโอ้นาวา มันหนักมากเลยนะนี่ so heavy มากเลย you จะยกไหวเหรอ
ไม่ไหว
นี่มีขวดน้ำด้วย
วัด
oh my god ยกไหวไหมเนี่ย ลองสะพายดูนี่ โอ้โอ้ <laughs> ยกไหวเหรอลูก ไหวไหมครับ อู้อู้อู้ยังไม่ปิดกระเป๋าเลย <laughs> ว้า ยังไม่ปิดกระเป๋าเลย โอ้ โอ้ ไหวไหมครับ ไหวเหรอ ว้าว มาปิดกระเป๋าก่อน